ดีค่ะพี่น้อง แม่น้อยจะกินผักของพ่อใหญ่นะคะ มาเก็บ พ่อใหญ่ว่าให้เก็บจังใดก็ได้ Kan ta upp allihop också, eller?
Ja, you can take.
Sen ni kan put down hit. ถามพ่อใหญ่ว่าสิให้ข่อยดึงแบบใด
But have jord. Must take påse.
อ๋อ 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 ถามว่าข่อยดึงไปแบบนี้ได้บ่ หรือสิให้ข่อยตัดกิน พ่อใหญ่ว่ากินให้มันเมิด เพิ่นสิปลูกใหม่ ตอนแรกว่ามันเป็นแรดิซ่านะคะ ปลูกผิดค่ะ แรดิซ่าบ่ทันได้ปลูก ปลูกหน่อยเดียว เพิ่นก็เลยสิให้แม่น้อยกินแถวนี้ให้เมิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิเอาดินตรงนี้ ปลูกแรดิซ่านะคะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ สลัดเฮาปลูกหลาย แม่น้อยก็สิเด็ดไปกินกับป่นไก่นะคะ เดี๋ยวจะเอาออกให้เพิ่นได้ปลูกใหม่นะคะ เอาหมดเลย จะเอาหมดเลย แถวนี้เลยทั้งแถว กินให้หมดเลยค่ะมื้อนี้ มันขึ้นไวอยู่ Jag pratar om att de kommer, det är jättesnabbt. สลัดนะคะ เดี๋ยวเราก็สิไปล้างนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อย ผักปลอดสารพิษ ปลูกในลังโฟมก็ได้กิน เห็นบ่คะนี่ ผักสลัดน้อยเฮา เห็นบ่คะ สลัดน้อยเขียวอย่างงามเลย กำลังเป็นตากินกับป่นกับแจ่วนะคะ นี่ก็คือฝีมือของพ่อใหญ่เนาะค่ะ ที่เพิ่นปลูกไว้ให้กินนะคะ สลัดน้อยในกล่องโฟมของเฮาก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ หน้าตาน่ากินเนาะ นี่แหละหนึ่งผลงานของพ่อใหญ่นะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ